ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญปีใหม่ไทยแล้วนะคะ คุณปู่คุณย่าก็ได้อาบน้ำให้กับคำหมื่นนะคะ ขอให้แม่หมื่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
หาทองให้โชคให้มัน ให้มันลูกจ้างน้ำเพิ่นเด้อ มันหมานทุกอย่าง
เป็นเจ้าตัวน้อยนะคะ ต้องรดน้ำมนต์ให้แม่หมื่นนะคะเอาเป่านี่ ให้แม่หมื่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงอันไหนจุ๊บพ่อหน่อย จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บโอ้ ข้างนี้ด้วยอีกจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บ เก่งมากโอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นนะคะแม่แม่วันนี้นะคะเป็นวันปีใหม่ไทยนะคะแม่แม่สงกรานต์นะคะแม่แม่คุณปู่กับคุณย่าแล้วก็น้องแพรวานะคะ จะพาครอบครัวนะคะ อาบน้ำให้กับคุณแม่หมื่นแล้วก็น้องบัวตองนะคะแม่แม่ นี่นะคะ
ปีใหม่แล้วปีใหม่ก็อาบน้ำให้สงกรานต์ให้ดีมีแห้งเด้อ ทำให้คุณดีมีแห้งดูเย็นสุข
ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญปีใหม่ไทยแล้วนะคะ คุณปู่คุณย่าก็ได้อาบน้ำให้กับคำหมื่นนะคะ ขอให้แม่หมื่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่นะคะ น้องแพรวาปะแป้งให้ด้วยนะคะ แม่หมื่นสงกรานต์สงกรานต์โอ้ ผลไม้นะคะแม่แม่เอาไว้กินวันหลังก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าตลาดเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเล่นน้ำรถเข้าไม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ได้ปะแป้งอาบน้ำสงกรานต์แล้วนะคะ เอาหอมหอมแก้มหน่อย หอมแก้มหน่อยอ่ะโอ้หอม ดูบัวตองนะคะ คุณแม่บอกว่า สงกรานต์อาบน้ำให้บัวตองอาบน้ำให้กับคำหมื่นนะคะ ขอให้โชคหมานขอให้มีเจ้าตัวน้อย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปะแป้งปะแป้งน้องแพรวาปะแป้งให้ <laughs> ปะแป้ง <laughs> นี่นะคะ คุณพ่อก็รดน้ำให้ชุ่มเย็นนะคะแม่แม่ปะแป้งให้ทั้งสองเชือกนะคะ สิ่งไหนไม่ดีปัดเป่าออกไป คุณปู่บอกว่าให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้แม่หมื่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่นะคะ
ดีเข้าไป
หน้าขาวเลย คำหมื่นบอกว่าขอให้มันหมานขอให้มีงานเข้ามารัวๆ ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแม่แม่ นะคะ
เอาไม่เหมือนพรุ่งนี้ก็เดินทางอีกแล้วเอา มันมา
นะคะ ปะแป้งหน้าขาวนะคะแม่แม่
ชุ่มเย็นชุ่มเย็น
ดูบัวตองบัวตองปะแป้งหน้าขาวเลยนะคะแม่แม่ดู
โอ้
ดู จ้าก่อน จ้าก่อนทำหน้าทาง <laughs> หน้าขาว จ้า สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะแม่แม่วันนี้คำหมื่นเองก็ได้
หนูทาแป้งทาลายยัง
ปะแป้ง ไหนปะแป้งมาตั้ง
ทาแป้งทาลายยัง เอาทาแป้งพ่อจ๋ายัง เอา
ปะแป้งให้พ่อจ๋าแม่จ๋าด้วยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
แล้วต้องเอาน้ำมารดน้ำดำหัวพร้อมเลยเอาใช้ตักน้ำมาให้พ่อรดน้ำพ่อจ๋าด้วยนี่เอาไปอยู่พ่อจ๋านั่งนี่เอา
นะคะ
หนูไปอยู่พ่อจ๋านะตักน้ำก่อน
แม่หมื่นอาบน้ำปะแป้งสวยเลยวันนี้นะคะ
ก็เตรียมตัวรดน้ำดำหัว พ่อจ๋าแม่จ๋านะครับผมนี่ ไปน้องไพ
โอ้ยปวดหัวเข่าแต่
น่ะไอ้แก้วน้ำตักที่ไหนนี่ไง
นี่
นี่แกน้ำอยู่ในคู่นั่น
โอ้ยเกิดอีตามปวด ตามท้อง
ไปดูกันเลย
เป็นไงแฟนกันเนี่ย
โอ้ยแก่นะหัวองค์
มา
เวลายกน้ำมาใกล้ๆ
อันนี้ลูกมานั่งตรงกลาง
ให้ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข หาเงินหาทองให้โชคให้มัน ให้มันลูกจ้างน้ำเพิ่นเด้อ มันหมานทุกอย่าง นี่แหละว่าน้ำแข็งมาใส่ จ้าหนาวแล้ว เออเรียนหนังสือเก่งๆเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งได้นี่นะเออ ให้เรียนเป็นหมอเด้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงน้ำลูกน้ำเต่าไปเป็นนานๆ
ให้เป็นหมอ ให้เป็นหมออหย่างล่ะ หมอนวด
ไปอยู่
เป็นหมอโบเด้อรักษาสร้างให้อยู่ดีมีแห้งกลับมาพูดให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองเอ้า ทำมาค้าขึ้นให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน
เอาไปรถแม่หมื่นเลย ขาดแม่หมื่นแม่หมื่นสงกรานต์
แม่หมื่นตัวสอง หมื่นเด้อ
เปียกเด้อมันจะกินไม่กินยาค่ะ
นี่ครับผม
เออจะตัดเกียรติงานเด้อมันอันนั้นได้
รดน้ำแม่หมื่นเสร็จแล้วก็รดน้ำคุณพ่อคุณแม่นะครับผม มาเลยลูกมาอาบบัวตองด้วยนี่
มาบัวตองด้วยอาสายบัวตอง อันไหน ลาก่อน
จ้าก่อนลูก
ลาก่อน
<laughs>
หมานลูกหมานเต่า กอดกอดกอดเดี๋ยว
เอาเป่าแม่หมื่นเอาเป่าแม่หมื่นหน่อย
แม่หมื่นเอาเป่า
เอาตักตัก เอาตักตักแล้วเอาฟูลงเอาฟูลงเอาฟูลงให้บัวตองรดน้ำแม่หมื่นด้วย
เป่าให้แม่หมื่นก่อนเป่า
เอาน้องไฟมาจับน้องไฟมาจับนี่ อันนี้มาเพื่อน รดน้ำแม่หมื่นก่อนตักเป่าสูง ตักเป่า
อ้าวบัวตองเป็นเจ้าตัวน้อยนะคะ
เป่า เป่าสูงเป่าสูง
ต้อง รดน้ำมนต์ให้แม่หมื่นนะคะ
สูงเป่า
เอาเป่านี่
เอาตักสูง
ให้แม่หมื่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเก่งมากเอาอีกครั้งหนึ่ง
สูง เอาตักสูง สูงเป่าสูง
นี่นะคะ
เป่า
ฟ
เป่าเป่าสูงเอาน้ำหมดแล้ว
ู
เอาชุ่มเย็น
นี่ นี่ชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำนะคะบ้านเรา
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะเก่งมากอันไหนจุ๊บพ่อหน่อย
จุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  จุ๊บก่อนจุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บ จุ๊บ
เอา ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย
ข้างนี้ด้วยอีกจุ๊บจุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนจุ๊บ
จุ๊บก่อนจุ๊บ
จุ๊บ
เก่งมากโอ้
เก่ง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  เอา
นี่นะคะก็คือบรรยากาศสงกรานต์นะคะแม่แม่
เอากอดลูกกอด กอด กอดก่อนเลยกอดกอดดิ
บ้านเรานะคะ กอดรักกันรักกันรักกัน
กอดดิ เก่งเก่งเก่งเลยเอานี่กอดกอดดิกอด กอดดิ
นี่นะคะแม่หมื่นละ
อันนี้ปีใหม่ครับผมปีใหม่
ปีใหม่ไทยนะคะแม่แม่ คำหมื่นวันนี้ปะแป้งหน้าขาวเลยนะคะ ครอบครัวของเราก็มีแค่นี้นะคะแม่แม่เราก็ได้มีโอกาสมา ทำร่วม รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือคุณปู่คุณย่าหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ของควานโต้งนะคะแม่แม่ ยังไงน้องไพเองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไพเองก็ต้องขอตัวลาพ่อพ่อแม่แม่ FC ไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ